ค่ะร้านสายสุนีย์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะคะร้านเราอยู่หนองเสือคลองสิบธัญบุรีปทุมธานีนะคะ วันนี้เรามีโต๊ะทานข้าวไม้มะค่าสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะกว้างหนึ่งเมตรแปดเซนติเมตรนะคะหนาสามนิ้วหนาสามนิ้วครึ่งรวมขอบนะคะ เนื้อไม้จริงๆหนาสองนิ้วนะคะสวยๆเลยค่ะ ใครสนใจมาดูสินค้าหน้าร้านได้นะคะ มีบริการส่งทั่วไทยพร้อมเก็บเงินปลายทางโต๊ะทานข้าวไม้มะค่าไม้กระดานแผ่นเดียวนะคะยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรกว้างหนึ่งเมตรแปดเซนหนาสองนิ้วสามนิ้วครึ่งรวมขอบนะคะ หนาหนาหนักแน่นหนักแน่นๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแตกหน้าไม้ร้อยสวยมาก ใครสนใจมาดูสินค้าหน้าร้านได้ค่ะ ใหญ่ๆหนาๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ